สำบายดีสบายดีอีกรอบเด้อพ่อแม่พี่น้อง ดำหน้าแล้วก็พ้นมาตกลิ้นเนาะพี่น้องบาดเนี่ย ปลาเมาก็มาแล้วเนาะพี่น้อง เบากับตันไปเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องแล้วก็ ยังดำอยู่3 คน 4 คนทางนั้นสาว แพงเนาะ น้องเบิ่งทงพุ่มทงผ้าเด้อพี่น้อง ท้องผ้าดินผ้าอากาศพี่น้อง เมื่อนี่คืมพ้นตกลิ้นพี่น้อง บ้านนี้ ฝนตกลิ้นมากอะสิได้แข่งดำคือเก่าเนาะพี่น้องบ่ได้หนีไปไสละ แต่ร้านเช้าข่อยนี่ตี้บ่มีบอลอยู่มาเบิ้งพี่น้อง โอ้น้องเลิงลิงข่อยร้านข่อย นั่งตากคนอยู่บาทนี่อ้าว สิเอาเมื่อกะบ่มีคนอยู่นำ สิเมื่อส่งไว้น้ำอีหลาบ่ เป็นได้ลูกหนาวอยู่ เว้าดังๆเว้าดังๆหนาว นางอยากเมื่อแล้ว อยากเมื่อแล้วลูก เมื่อบ้านน้องให้ปังบ่เมื่อบ่ ฮะ เว้าดีๆเมื่อบ่บ้านน้องให้ปัง หือ บ่เมื่อเมื่อบ่บ้านน้ำมง เมื่อหาเอ้ยหลาเมื่อบ่ มาหาอีหลาเมื่อบ่ โอ้คันเมื่อบ้านน้องให้ปังนะบ่เมื่อพี่น้อง คันเมื่อหาอีหลาเมื่อ เปียกคักๆลานข่อยบาทนี่ บ่ ทางติบเขาติบน้ำเนาะพี่น้องสิได้กินข้าวเจือนกับมื้อนี้ละ เนาะ คันสิเอาขึ้นไปก็เคิกดำหน้าแล้วบาดนี้พ้นก็ตกแห้งละ ผู้ สุดแสงหูแสงตาคันสิเอาเมื่อกับผู้ แนมเห็นแต่เฮือนแม่อาเต มันก็เป็นผางหน้าเนาะ บากใหญ่ เบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องบรรยากาศสดๆร้อนๆเลยนี่ ป้าดำ บ่เอาเมื่อบ่ติบเข่านี่ ขึ้นไปเอาก้าแล้วเอาติบเข่าเมื่อน้ำแน่ โอ้นะพี่น้อง ชาวนานี่ก็ถูก ลำบากแต่ช่วงยามหน้านะพี่น้อง ข้ายามแล้งก็สิไข่แน่ค่ะทำมาหากินไปวันๆเนาะยามแล้ง ยามหน้านี่ถูกเนาะพ้นกระตาก แดดกระตาก สาว แพงกะสิ จึงคลิปไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมีหยังกะสิถ่ายให้เบิ่งต่อเนาะ อันนี้ถ่ายเอาบรรยากาศสดๆ ร้อนๆ เลย ฝนตกรินพี่น้อง
จำถือ
อ้าว หลังจากตากแดดตากฝนเนาะ ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็คือแล้วงานหนึ่งเนาะพี่น้อง สำหรับไฮ่ใหญ่ ไฮ่ยาว หน้าไฮ่ยาวมันมีสามงานพี่น้อง นี่ งานที่สองรอบนี้ งานที่สามอยู่สุดท้ายพี่น้อง
ไปลูกไปลูก แม่น
สิพากันเมือบัดนี้เนาะ เมือกินข้าวบ่ายพี่น้องบัดนี้
ไปย่างลูก ย่าง ย่างตามกันไปเลย
พักบ่ายเนาะพี่น้อง คันสิว่ากับพักเที่ยง แต่เดี๋ยวนี้มันเลยเที่ยงแล้วมันสิบ่ายเลย สาว แพงกับว่าสิจกกะปูพี่น้อง เมือตำใส่หมากตอง เอาผักขะแยงอันตั้งแต่เดือน 6 ไปปลูกแล้วเฮาบ่เป็นสับ เปื่อย เปื่อยตายเบิด สิหาเอาผักขะแยงมาปลูกนำ ผักขะแยงบ่นะ นี่สาว แพงสิลองงมหม่องน้ำไหลนี่พี่น้อง งมกะปูเนาะ
น้ำมันเป็นเหงาเป็นเหงา
อีหยัง
ผักขะแยง ก็เหลืองงัวแล้วเป็นเหงาเป็นเหงางาม
กะปูเนี่ยก็อยากอึดแต่ได้กะปู
มันบ่ได้มันลาย
พ้องูแต่สิคัก
นี่นะเป็นกระปูจ้ะ
ใช่ อู้ พี่น้อง ปลาดำมานแล้วตัวหนึ่ง ตั้มสมกล้องสองสามโตก็พอดอก กระปูหน้าพี่น้อง นี่ตัวน้อย ได้อีกแล้วพี่น้องตัวน้อย
ต้องหามันแก้ใหม่อีก
ถ้าเขาได้ตัวน้อยแล้วก็มันออกเลย
ยกก็ได้ดอกมันแข็งมันแข็งไง
นี่ พี่น้องได้อีกแล้ว โอ้สิเอาหมองแกเดียวเนี่ยพอเลย งูมันคือลายแถวๆนี่
มันเขาหู้
โอเคเนาะพี่น้องไปหางุมแจใหม่ ยกคือสิบ่ได้ดอกแค้นบ่ล้มหูมัน ได้จักโตแล้วในรถเข็นน่ะได้สองโตแล้ว ปลาดำได้อีกแล้วพี่น้อง สามโตสี่โตกับพ่อดิ อยู่มาแม่ลิงรถเข็นน่ะ ใส่หาเอื้อย ตัวบางใหญ่พี่น้อง
กระปูปัง
เอาบ่ เอาบ่ โค้งมันหนีบแต่สิคักเนื่องปลาดำเห็นอีกแล้ว เอาแม่ลิง แม่ลิงปิดขามันนะแม่ลิงนั่นนะมันสิไต่ไปนะ แต่ข้าวยังน้อยนี่ พอใหญ่เศร้า แพงพอใหญ่พอเศร้าแพงเนาะ พากระจกกระปูมาจำกินกับแจ่วโลดเนาะพี่น้อง
แล้วไม่สมเนาะ
โอ้ยมันครบมือประดำแล้วป่ะนี่
แมน <laughs> ซิด ซิด
ไปฉีดจะได้เต็มเต็ม
ใส่
เต็มเต็มมันจะไปฉีด
เต็มเต็มนะแล้วสิดออกโลด
บ่แล้วขมิ้นกับไข่แน่
ถ้าไปฮักมันอีกมันก็ครบไปอย่างสั่น
บ่แล้วสิดออกบึมแล้วก็ให้โค้ง
โอ้ยเต็มปานนี่เต็มปานนี่ไปฉีด
มันค่าเลย แม่ลิงฮักออกด้วยแม่ลิง
ฮักมันก็ค่า
ไข่ยุบมันครบบทมันหนาๆแน่
ฮักก็ง่ายออก
มันก็บ่เจ็บไปแห้งปานใดพออดได้
มามามา
แต่ไปตีงไปแห้งกลับเขา
ปลาดำได้3-4 โตเลยนี่พ่อแล้วบ่จัก ลองดูพี่น้อง
พอแล้วแม่ไปสิมาครบของหายบ้านนี่
ยังแงงอยู่
ฮักเครื่องแม่ฮักงาน
ฮักงามันเนาะงามมันนั่น เอา บ่เจ็บแน่บ่เนาะ
แน่
ง่ายบัดนี้แม่ลิงง่าย
โอ้ย เขาบ่ช่วยตัวเองมันเจ็บแห้งนี่ ไปหมูมาช่วยบ่ได้ แห้งเจ็บ
ใหญ่ก็จะสิ
อุ้ย
เออ
อยากหัวเด้
เพื่อจะได้กินบ่กับปูก็ได้
เออ
ต้องได้เจ็บ ครบมือ
ได้อีกแล้วบ่ฮะเอ้าปลาดำคือหมานแหละ ได้ยักโตแล้วพ่อแล้วบ่จัก หา6 โตพอแล้วใส่ลายมันเลี่ยน เอาไปตำใส่หมักตองพี่น้อง ใส่ผักขะแยงอ่อนหอมๆเนาะ อุ้ยแสบน้ำลายแตก มันสมมันเปรี้ยวแท้ได้หมักตอง โอเคเนาะพี่น้องมาฮอนี่ก็สิขอจบคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวแพงให้ด้วยพี่น้อง ผู้ท่อน้ำแบบธรรมชาติท่อไม้ไผ่ ระบายน้ำ
คือบ่เห็นกุ๊บ
รอชมคลิปหน้าเด้อ
หรือใบใหม่หรือใบใหม่ปุ๊กบ่
อิหยังปะมะ
ปุ๊กปลาดำ บ่เห็น ปลาขึ้น แม่กับปูตายแล้ว
กระปูตาย อู้
นี่แล้ว
ตายคักตายแน่